สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชยาดาฝอยทอง ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านหนองบัวนนเมือง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้าค่ะ ขอยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยค่ะ นางปุญญวีจิตศรัทธา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวนนเมือง นางอรนุช เสงภูเวียง ครูชำนาญการพิเศษ และนางวนิดา รัตนรุ่งโรจน์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้าค่ะ ค่ะ ทุกท่านคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ดิฉันจัดทำขึ้นเพื่อรายงานการปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียนแห่งนี้นะคะ ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่นั้นจะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ การปฏิบัติงานสอน ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สอนทุกรายวิชา ภาระงานโรงเรียนที่ได้รับมอบหมาย รับผิดชอบงานกลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป งานวารสารประชาสัมพันธ์ งานเกี่ยวกับระบบสารสนเทศต่างๆของโรงเรียน และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การแข่งขันนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านการเรียนรู้ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน รางวัลห้องเรียนคุณภาพ ลำดับที่หนึ่ง ห้องเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์เครือข่ายชุมแพ ในโครงการใครๆก็ไปห้องเรียน ห้องเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ และนักเรียนคุณภาพ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟัง และปฏิบัติตนตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติราชการ สอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และเข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาพุทธ ปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียม ประเพณีตลอดจนค่านิยมของสังคม ทำให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้าร่วมอบรมและพัฒนาตนให้มีบุคลิกภาพที่ดี เหมาะกับการเป็นครู พัฒนางานให้ดีอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ ปฏิบัติงานสอนด้วยความรับผิดชอบ เต็มใจ เต็มกำลังความสามารถ ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ เสียสละทั้งเวลาแรงกาย และทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ จัดทำสื่อการสอน จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนาการสอนอยู่เสมอ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน ให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เป็นต้น เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป มีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน ไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาตัวชี้วัด จุดประสงค์รายวิชา มาตรฐานรายวิชา และสาระการเรียนรู้ เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา โดยจัดทำแผนการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นสมรรถนะ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ใช้รูปแบบการสอนที่เหมาะสม ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้ตามที่ต้องการ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรม งานเดี่ยวและงานกลุ่มตามความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน จัดทำข้อมูลของผู้เรียนเป็นรายบุคคลในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นปัจจุบัน นำข้อมูลไปใช้ในการช่วยเหลือติดตามและประเมินผู้เรียนในด้านการเรียนและการปรับพฤติกรรม เช่น การเยี่ยมบ้าน การแนะแนว การประชุมผู้ปกครอง เป็นต้น สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง แลกเปลี่ยนการเรียนรู้และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร จัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงวิชาชีพครู ตลอดจนสร้างเครือข่ายวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา
ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อตรง สุจริต และตรงต่อเวลา หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อวิดีทัศน์ เว็บไซต์ช่วยสอนออนไลน์ เป็นต้น ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอ การประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอบคุณค่ะ